ตัวอ้ายนี่เป็นผู้บ่าวกรรมกร อีหล่าคนงามบ่อ่อนสอนต้นทุนชีวิตของอ้ายมันบั่นทอนทำงานหาเงินไปวันวันวันแรกของอาทิตย์คือวันจันทร์น้องนางคนงามก็บ่มองกัน ตัวอ้ายนี่เป็นผู้บ่าวกรรมกร อีหล่าคนงามบ่อ่อนสอนต้นทุนชีวิตของอ้ายมันบั่นทอนทำงานหาเงินไปวันวันวันแรกของอาทิตย์คือวันจันทร์น้องนางคนงามก็บ่มองกัน ความฝันของอ้ายมันสลาย แต่ก็บ่ฮู้เพราะเหตุใด หรือเป็นเพราะนางบ่มีใจ Aey ฐานะของอ้ายนั้นมันจนน้องนางแก้มแดงเลยบ่สนอ้ายเป็นคนธรรมดาบ่มียศถาหรือศักดาบ่มีเวทมนต์หรือคาถา คบกันด้วยใจยังไงมันก็นาน ก็คงมาจะไปเจ้าคงลืมละวันวาน เวลาโทรไปเจ้าก็พร้อมที่จะปิด เวลาต่อจากนี้ไอ้ก็คงบ่มีสิทธิ์ ตัวไอ้คนนี้มันก็คงได้แต่คิด คิดฮอดเจ้าฝันละเมออยู่ทุกวันและยังนั่งคอยเบิ่งพระจันทร์ Aey อ้ายแนมเห็นเจ้าในอวกาศ ก็ย้อนคิดฮอดขนาดสีห้องหัวใจไอ้นี่สิขาด ก็เพราะเจ้านั้นต้องจากทุกเรื่องราวไอ้ยังจำ ทุกถ้อยคำและวาจา ทุกค่ำคืนภาวนา
อ้ายเป็นผู้บ่าวไทบ้าน มีงานมีการเป็นกรรมกร อีหล่าคนงามบ่ออนซอน เหลือใจแท้น้ออีนางเอ๋ย ลิโตนเจ้าของที่เกิดมาจนชีวิตบ่ดีส่ำหน้าตา ให้เฮ็ดจั่งใดเจ้าถึงสิมองอ้ายคนกระจอกบ่มีปัญญา ตัวอ้ายมันจนบ่มีสตังค์ถ้ามีแค่ใจมันคงบ่พอ คงสู้บ่ไหวคันตามใจนางก็อ้ายบ่รวยแถมอ้ายบ่หล่อ ให้เฮ็ดจั่งใดเจ้าถึงสิมองอ้ายคนบ้านนอกบ่มีปัญญา แค่ผู้รับเหมาคนธรรมดาคงบ่มีทางได้คู่กัน อ้ายบ่มีเงินทองเหมือนผู้บ่าวที่ผูกไท แต่อ้ายฮักจริงอยากให้เจ้าลองเปิดใจ ถึงแม้ว่าอ้ายมันสิจนต้นทุนชีวิตบ่ได้ดี อยากให้เจ้ามองทางนี้ยังมีผู้บ่าวกรรมกร
ตัวอ้ายนี่เป็นผู้บ่าวกรรมกร อีหล่าคนงามบ่อ่อนสอนต้นทุนชีวิตของอ้ายมันบั่นทอนทำงานหาเงินไปวันวันวันแรกของอาทิตย์คือวันจันทร์น้องนางคนงามก็บ่มองกัน ความฝันของอ้ายมันสลาย แต่ก็บ่ฮู้เพราะเหตุใด หรือเป็นเพราะนางบ่มีใจ Aey ฐานะของอ้ายนั้นมันจนน้องนางแก้มแดงเลยบ่สนอ้ายเป็นคนธรรมดาบ่มียศถาหรือศักดาบ่มีเวทมนต์หรือคาถา
โอ้ละนาง เจ้าคือสิฮับบ่ได้ดอก เพราะอ้ายบ่ว่างที่มาตอบแชตน้องแม่บังอร อ้ายเฮ็ดงานบ่ได้หลับบ่ได้นอน ก็ญ้อนว่าอ้ายนั้นเป็นกรรมกร ชีวิตจริงอ้ายบ่แม่นในละคร ถ้าเจ้าเลือกคนรู้อ้ายก็คงต้องยอม โอ้ขอได้บ่ขอให้เจ้านั้นกลับมา ตอนนั้นเราคบกันมันคงจะบ่มีความหมายใดๆ เจ้าถิ้มมันไว้แค่เสียใจ เจ้าคงจะลืมมันไป เจ้ เอามันมาปะวา
อ้ายมันคนขายแฮงทำงานเป็นประจำ ทุกทุกวันก็มีแต่งาน แต่ใจก็มีเพียงนาง มีเพียงนางอยู่ภายในหัวใจ หนึ่งคำว่าฮักที่อ้ายได้เก็บไว้ คำเพียงหนึ่งคำบ่กล้าที่จะบอกไปติดที่อ้ายมันจนอ้ายบ่มีดอกทองอยู่ข้างกายอ้ายมีเพียงเจ้าอยู่ข้างใจ มีเพียงความฮักที่จริงใจ อยากให้น้องนางได้เก็บไว้ จากหัวใจดวงนี้อยากจะบอกอ้ายคนนี้ฮักเจ้ามาตลอด ถึงอ้ายบ่มีสิทธิ์กอดแต่ใจอยากบอกว่าฮักเจ้าเด้อล่ะเอ้ย
ตัวอ้ายนี่เป็นผู้บ่าวกรรมกรอีหล่าคนงามบ่อ่อนสอนต้นทุนชีวิตของอ้ายมันบั่นทอนทำงานหาเงินไปวันวันวันแรกของอาทิตย์คือวันจันทร์น้องนางคนงามก็บ่มองกัน ความฝันของอ้ายมันสลาย แต่ก็บ่ฮู้เพราะเหตุใด หรือเป็นเพราะนางบ่มีใจ ฐานะของอ้ายนั้นมันจนน้องนางแก้มแดงเลยบ่สนอ้ายเป็นคนธรรมดาบ่มียศถาหรือศักดาบ่มีเวทมนต์หรือคาถา